นี่ทุกคนวันนี้ลูกปัดก็
กลับไปแล้ว
จะมาพาวอล์กเดินไปพลาซ่านะคะ
เออเรากลับบ้านห้าโมงห้าโมงครึ่งกลับ
กับน้องเพื่อนแล้วก็เพื่อนค่ะ แล้วก็ลูกปัด
ห้าโมงครึ่งไปรอ
เฮ้ย นี่นะคะเราก็กำลังเดินไปงานศาลากลางที่
แล้วฝนตกอ่ะ มีรถคันหนึ่งไง
เข้าหอนะคะทุกคน เมื่อกี้เราเดินมาตั้งงานเราเดินถ่ายแล้วถ่ายช่วยคน
มันเนี่ยพาคุมเหรอเขาเรียก
เดินต่อค่ะทุกคนให้ยาวนานไกล ให้งานไกล สู้เขาสู้เขา Help me ห้าสิ
นี่คือที่ไหน
ว้าว
สำนักงานเหรอ
มีคนเดินแถวเรียงโต๊ะแถวเรียงตอน แถวเรียงตอนดีว่าเลย ไปค่ะไปค่ะยาวๆเนาะ
แล้วประเด็นคือแต่คนเขาเอารถไปนะไม่เห็นมีคนเดิน
นั่นน่ะดิ เราสี่คนเดิน
เออไม่เห็นมีใครเดินแบบเราอุ้ยสายไฟน่ากลัวมาก
Yes ไปต่อครับ
แล้วพอเปิดรถตัว
<laughs> โอ้ I'm sorry ถึงแล้วเหรอ
ดูไปนี่ไงเริ่มมีป้ายไฟแล้วเห็นไหม
ก็อยากเห็นชัดๆให้เปิ่งตาตอนกลางคืน
นี่นะคะ เดินกันไปค่ะเดินกันไปค่ะ
ดูนี้ดูนี่ฮาคินมันใหญ่มาก
วอล์กนักภาคมาแล้ววอล์กเลยนะสาสะเฮ้ยไม่ใช่งานสากา
เออวะเฮีย วันไม่ทา เป็นไร
ไปค่ะ
อ้อมหลังวินเรียกแพงนะเรียกแบบคนละสามสิบอะไรเงี้ย
เร็ว รถอ่ะ <laughs> โอเค ไปทุกคนเดินซอกแซะรอบแรกก็รก็แก๊ก
เป็นอะไร
เป็นคน
ไม่อาจจะเป็นคนเดียวที่แบบชอบพูดคนเดียวเยอะอยู่
นี่ไงเราถ่ายวอล์กโทรศัพท์อยู่
อ้าวเหรอ
โอ้โห
ไม่เรียกไปถ่ายบล็อกเลย
ได้ถ่ายวอล์กตอนเดินไง โอ้ทุกคนเราเจอท่อ
ว้าว เดินไปอีกไหม
ทุกคนเหมือนเราจะเจอแล้วทุกคนดูดูจะเจอแล้ว
ใช่ค่ะบอกโกกับดิฉันเออเออแอมแอมเฮเลนนะคะ เฮ้ยเดี๋ยวรถจะชนกู
<laughs>
เมื่อกี้เพราะอะไรมันตรงนี้อ่ะดีนะตรง
แล้วเจอโอ้ my god
เออไปข้างหน้าใช่ไหม
I'm sorry ไป let's go home
ฝีเท้าหน่อยพ่อเนี่ยเดินไม่ถึงขั้นแบบ
ไปเลยค่ะทุกคนเราเริ่มเจองานแล้ว
ตอนกลับกลับสองแถว
แต่พี่ลองเดินกลับมาดิ
จะพูดบอก
เรากับเพลงเดินกลับด้วยกันใช่ไหม ได้ โอเค
นี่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 
เดินกลับฝั่งไหนฝั่งนู้นใช่ไหม ฝั่งนู้นดีกว่า
เออฝั่งนี้มันดูแบบน่ากลัวว่ะ
ฝั่งนี้ไม่ไหวว่ะ
กี่โมงแล้วอ่ะ
รถก็เยอะ ประมาณยี่สิบยี่สิบกว่า
โอ้ยเหลือเฟือเหลือเฟือ
เหลือเฟือเหรอกลับสี่สิบห้าเนี่ยนะ
เออ
เดินสิบห้าทียี่สิบ ตอนนี้ยังไม่ถึง
ไปค่ะอันนี้เราเดินนะคะคนอื่นคือนั่งรถกันค่ะเราเดินเออเลิศไม่เป็นไร
ใช่ร้อนค่ะ
ระวังรถเด้อระวังรถ
สี่ขั้นเอ้ยกี่ขั้นวะ
สี่สี่
หรือว่ามาห้า
กระโดดว่ายน้ำไปได้ไหมน่าจะคุ้มกว่านะ
เดินไปทุกคน
กระโดดว่ายน้ำ
อุ้ยได้ยินเสียงปลาโป่งมาแล้วพี่แบบ
ใช่ได้ยินเสียงแล้วทุกคนได้เสียงอะไรมั้ย
โอแปะโอแปะ
เรามาถึงแล้วทุกคน
เหมือนเดินป่า
หนทางอันยาวไกลกี่กิโลเมตรก็ไม่รู้นะคะ ก็น่าจะประมาณสองสาม
ทำไมเราไม่ขึ้นฟุตบาท
นั่นน่ะสิ
ฟุตบาทก็มี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราเป็น
ไม่เป็นไรก็ยังระวังรถเขียว
มันไม่ใช่น้อยก็อยากพูดไปรางเด็ก
เดินบนฟุตบาทดีกว่า
ขึ้นเถอะขอร้อง เนี่ยฟุตบาทอะ
เดินในฟุตบาทก็ได้
เออฟุตบาทไม่มีเดินกันนะเว้ย
จะมีไว้ทำไม
ไปค่ะทุกคนเนอะ เอ๊ะ ทุกคนเจอแล้วดีเลยทุกคน
มีผู้ชายหล่อๆแต่คนลง
โอ้ย รู้แย่คนมากไหม
ไม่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 เอา
ว่าหน้าเราไม่ได้เป็นคนแบบนั้น
ตรงนี้ลงมาดีกว่าพี่เพราะว่ามันมีขายของ
เดี๋ยวเราเสียง แต่
ถึงแล้วถึงแล้ว
แต่ไม่รู้
บอกที่นานเกินต้าน ยาวๆไปเรื่อยเอ้ยถึงแล้ว คนร้านอาหารเยอะอยู่นะ
รู้แล้วทำไมเขาขายของได้เยอะเพราะว่าเดี๋ยวเดินมาเหนื่อยต้องกินละ
ต้องการน้ำ อืม
ซื้อน้ำก็เลยอันดับแรก
แต่ว่าเราไอนะ ไม่เป็นไรวันสุดท้าย
เฮ้ยกินของเย็นได้
ไม่เป็นไรกินของเย็นได้เออ
แต่พรุ่งนี้ถ้าเดี้ยงอ่ะพรุ่งนี้เดี้ยงนี่คืออะไร
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ไม่ได้มา
วันเสาร์
หยุดหลายวันด้วยหยุดหลายวันด้วยวันที่สี่วันที่ห้าก็หยุด
กินไหมกินไหมร้านกินไหม
กินไหมเรากินไหมอ่ะ
กินไหมไม่กินอ่ะกินป่ะไม่กินอ่ะไม่กินนะมะ
เออ ไม่ รถชนว่าเดินเดินอย่างเงี้ยแป๊บนึง
เอาของใหม่เนี่ย
ต้องเดินเขาด้วย
ระวังรถเจ้าระวังรถนะเจ้าเจ้าทั้งหลาย โหในที่สุด
รถ
โอ้ยเพลงระวังรถดิ
ทำไมรถตรงนี้มันเยอะจังวะ
อะไรพี่ปัดก็พูดมากจังเลยอ่ะจะเข้าจะอยู่นอกหรือเข้าใน
อันนี้ เข้าในไหมเพราะว่าข้างนอกมันเยอะ
อ๋อ รถระวังรถ
แล้วมาข้ามทางโค้ง
ออกไปสักทีเถอะ
ไปไปเขาเดินเขาเดินสีแดงเหลืองมาเต็ม เขาเดินฝั่งนู้นก็มาเต็มเลย
แล้วก็เราเดิน
เออ
ทำไมเราเดินฝั่งเนี้ย
ฝั่งผิดเนี้ย ว่าเราชอบมาทำอะไรแปลกๆ
อ๋อทุกคนเราเจอแล้วดู
ถ่ายรูปแล้วส่งให้ด้วย
นี่
จะไปโชว์น้อง
ได้ มีหลายอันมากแล้วกันดู มามากันได้มากันได้ ไปเจ้าซื้ออะไรอีก แม่จะไหนฟังนั้น จะมี ก็ยงที่เธอ
ส่งให้หน่อยได้ไหม
ส่งมา
แต่มันมันมีวิวพี่ปิดนิดหน่อย
ไม่ส่งมาหาเราก็ได้เดี๋ยวส่งไปให้น้อง
ไหนดิอ่ะ
ซื้ออะไรเดี๋ยว
โอ้ยแค่เลยก็ เออนี่แค่เป็นฟุตบาทเลย
ระวังรถนะข้างหลัง
อ๋อเขาเลี้ยว
เพราะจะมีหลายหลายอย่างมาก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 ชื่ออะไรชื่ออะไรรถรถรถโอ้รถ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 โถย
ระวังรถระวังรถ
เดินบิด
รถโถยรถโถยปิดปิดมาทางนี้
เปิด
เฮ้ยเพลงจะบุกเองแล้วเพลง
ก่อนเดี๋ยวแม่อยู่ใกล้
ซื้อเลยเพลงซื้อเลย
เพลงเพลงเอาเงินมา
อะไรตะกี้ตะกี้
อะไรกี่บาท
ไม่รู้ แต่ถามสิบคนไม่ได้เยอะกิน
ฮายโย เอานั่งรถคันเดียวกันเลย ใช่ใช่ เฮ้ยเกงเป็นเท่เท่ว่ะ ให้น้องของน้องดีกว่า
เราจะซื้ออะไรดีอ่ะ ไม่ไหน หวานมากโอเค
กะละแมปะ
เฮ้ยหอยนางรม
หอยไหมหอยนางรมอุ้ยอุ้ย
นะ
สัตว์เลี้ยงชื่อเลิฟ
อ่ะ เข้าไปเลยจ้า
อร่อยมากเลยค่ะนี่เนาะ
น้ำร้านอะไรน้ำร้านอะไร นี่ทุกคนตายตายไปนี้ยี่สิบบาทก็ละยี่สิบค่ะ
ว่าอุ้ยกินเหรอฝากกระเป๋า
เป็นไงบ้างครับเป็นไงบ้างครับอร่อยไหมครับอร่อยไหมครับ
เอ่ออร่อยค่ะ แต่ให้เนื้อมะพร้าวเยอะมากเยอะ
นี่ทุกคนเมื่อกี้นะเราเกิดเหตุการณ์คือไปติดตรงโค้งเนี่ยใช่ไหมนั่นแหละพอติดตรงโค้งทุกคนแล้วก็ เหมือนแบบ เหมือนเจอแบบรถอะอีกหลังนึงก็มาฝนก็มาเกือบจะโดนชนแล้วทุกคนโอ้โหเด็กนิดเดียว นี่นี่เอาอีกแล้วโอเคนี่แต่ นี่นะคะเราก็กำลังเดินกลับรถกันแล้วนะคะ เมื่อกี้ครับผมติดรถอีกแล้ว รถเกือบยาก เฮ้ยระวังระวังระวัง โอเคทุกคนเดี๋ยวก่อนจะไปถ่ายต่อเตือนก่อนนะทุกคนกลัวรถมาบ๊ายบาย เดี๋ยวไปถ่ายต่อทุกคนถึงรถแล้วนะ
นี่ทุกคนเราเราซื้อร้านปังเวอร์วัดหลวงพ่อโสธรนะทุกคนดู นี่เป็นอันนี้ โอ้โหน่ากินมาก
อืม อร่อย อืม อืมอร่อย
ดูหัวต้องโหลด
ใครที่ไปก็
กูไปดูละ
ฮะ
บอกดูหัวต้องโหลดกูไม่ดูละ แล้วมึงกัดงั้นอ่ะมึงแทนที่จะบิแล้วมึงเหลือให้น้องมึงไม่สงสารทุเรศเนาะโอ้กินแล้วก็ต้องถ่ายรูป
อร่อย
สวัสดีทุกคนวันนี้เรากำลังจะมากินนี่ลูกชิ้นสามปอนด์ของวัดหลวงพ่อโสธร